สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาภาษาไทยครูนุ้ยค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องคำที่มีรอหัน คำที่มีรอหัน รอหันเรียกว่ารอหัน คำที่มีรอหันแบ่งเป็นคำที่มีรอหันไม่มีตัวสะกด และคำที่มีรอหันมีตัวสะกดค่ะ คำรอหันไม่มีตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะต้นประสมเสียงสระอะ และมีนอหนูเป็นตัวสะกด การอ่านคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกด ออกเสียงสระอะ และมีนอหนูสะกด เช่นคำว่า กัน อ่านว่ากัน มัน อ่านว่ามัน จัน อ่านว่าจัน สัน อ่านว่าสัน รอหันไม่มีตัวสะกด ออกเสียงสระอะ และนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกด กรรไกร หรรษา มัญญาต สังสรรค์ มีครรภ์ พัญญา พระขรรค์ กรรเชียง มหัศจรรย์ กรรเชียงคือท่าว่ายน้ำนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้นะคะ ประโยคคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดกันนะคะเด็กๆ คุณแม่ตั้งครรภ์ น้องเป็นเด็กดีมีมรรยาท คุณแม่เป็นภรรยาของคุณพ่อ เจ้าชายทรงใช้พระขรรค์เป็นอาวุธ ต่อไปเรามาดูคำที่ใช้บัน ออกเสียงบันนะคะ บันรอหัน ออกเสียงบัน คำที่ใช้คำบันรอหัน ออกเสียงบันนำหน้า เช่นคำว่า บรรยาย บรรทม บรรพชา บรรยายคือการอธิบายความรู้หรืออธิบายสิ่งต่างๆนะคะ บรรทมแปลว่านอนหลับ บรรพชาแปลว่าบวชเณร บรรเลง บรรยากาศ บรรทุก บรรจง บรรจุ ไม้บรรทัด มาเรียนรู้ประโยคที่ใช้คำบรรรอหันกันนะคะ เจ้าชาย บรรทมในห้อง วงดนตรีบรรเลงเพลง ครูบรรณารักษ์ดูแลห้องสมุด พลอยฟังบรรยายจากผู้มีความรู้ วิธีจำคำที่ใช้บอะนอบันและบันที่ใช้รอหันนะคะคำใดนะคะที่ไม่ได้อยู่ในกรคำบันที่เราจะท่องต่อไปนี้นะคะ จะใช้คำบันที่เป็นรอหันนะคะคำใดที่ไม่ได้อยู่ในกรคำบันจะใช้บันรอหัน ซึ่งคำที่ใช้บอะนอบันจะมีทั้งหมด 13 คำ ดังกรต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ บันดาล ลงบันได บันทึกให้ ดูจงดี รื่นเริง บันเทิงมี เสียงบรรลือ สนั่นดัง บันโดย บรรโหยให้ บรรเหินไป จากรวงรัง บันทึง ถึงความหลัง บันเดินนั่ง นอนบันดล บันกวด เอารวดรัด บรรจวบจัด ตกแต่งตน คำบัน นั้นฉงน ระวังปน กับรอหัน เด็กๆสังเกตนะคะคำที่ใช้บอะนอบันนะคะ จะมีแค่ 13 คำในกลอนนี้เท่านั้นคำใดที่ไม่ได้อยู่ในกลอนนี้นะคะ จะใช้บันที่เป็นรอหันนะคะ เรามาทวนคำที่ใช้บอะนอบันอีกรอบนะคะ บันดาล บันได บันทึก บันเทิง บรรลือ บันโดย บันโหย บันเหิน บันทึง บันเดิน บันดล บันกวด และบรรจวบค่ะ ส่วนคำรอหันที่มีตัวสะกด จะออกเสียงพยัญชนะต้น ผสมเสียงสระอะ และเสียงของตัวสะกดนะคะ ตามมาตราตัวสะกดของคำนั้น การอ่านคำรอหันมีตัวสะกด ออกเสียงสระอะและเสียงตัวสะกดตามมาตรานั้น เช่นคำว่า พัก อ่านว่าพัก พัน อ่านว่าพัน สับ อ่านว่าสับ ทำ อ่านว่าทำ กำ อ่านว่ากำ เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้ามีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ คำที่ใช้รอหัน ถ้ามีมอม้าเป็นตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงเหมือนสระอำค่ะ ถ้ามีมอม้าเป็นตัวสะกดในคำรอหันนะคะ เราจะออกเสียงเหมือนสระอำนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างคำกันนะคะ พรรคพวก ผิวพรรณ กรรมการ สุพรรณบุรี สรรพสินค้า ธรรมชาติ วรรณคดี สรรพสัตว์ กรรมกร เรียนรู้ประโยครอหันที่มีตัวสะกดกันนะคะเด็กๆ แม่ของฉันมีผิวพรรณดี คุณอาไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้า พี่ชอบทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียน ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องรอหัน ทั้งรอหันที่มีตัวสะกด และรอหันที่ไม่มีตัวสะกด ต่อไปเรามาทำแบบฝึกทบทวนนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามพอนะคะ อันนี้ไม่ต้องทำลงสมุดนะคะ ลองทบทวนความรู้ของตนเอง ว่าเราเข้าใจคำที่ใช้รอหันมากแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทบทวนกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเติมคำที่มีความหมายตรงกับภาพ ให้นักเรียนเติมคำที่มีความหมายตรงกับภาพ สองภาพนี้คือคำที่ใช้รอหันคำใดคะเด็กๆ มาดูคำแรกกันนะคะ คำแรกคือคำว่า ไม้บรรทัด และคำที่สองคือคำว่า มีครรภ์ ดูคำต่อไปกันนะคะ เด็กๆ 3คำนี้คือคำใดคะเด็กๆ ดูจาก3ภาพนี้นะคะ ควรจะเติมคำใดลงไปนะคะ เด็กๆ ต้องเป็นคำที่เป็นรอหันนะคะ คำแรกนะคะ เด็กคนนี้กำลังไหว้ อย่างสวยงามเลยนะคะ แสดงว่าเป็นเด็กที่มี มารยาทค่ะ และ ภาพที่สองนะคะ ภาพนี้คือ บรรทม แปลว่านอนหลับ และภาพที่สามคือ บรรพชา คือบวชเณรนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูปริศนาคำทายกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูนะคะว่าปริศนาคำทายต่อไปนี้ คือคำว่าอะไร ฉันคืออะไร ใช้ตัดกระดาษ ผ้าได้ก็ขาด ไม่พลาดตัดฉับ พร้อมไหมคะเด็กๆ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลานะคะ เฉลยก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ ต่อไป ฉันคืออะไร เรียกไม้ทั้งสี่ เอกโทและตรี มีจัตวาด้วยไง คำนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะจับเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อแม่ตั้งท้อง มีน้องข้างใน มีคำรอหันนั้นไซเรียกว่าอะไร เฉลยก็คือมีครรภ์นั่นเองค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าคนท้องนะคะ ต่อไป พูดนั่งเดินไหว้ทำได้เรียบร้อย ฝึกทำบ่อยๆ เด็กน้อยพึงมี ลายมือสวยงามตามแบบของไทย ต้องเขียนอย่างไร ใครรู้บอกที เฉลยก็คือตัวบรรจงนั่นเองค่ะ เวลาเด็กๆเขียนหนังสือนะคะ ต้องเขียนให้ตัวบรรจงและสวยงามนะคะ ฉันเป็นรถใหญ่ใช้ใส่ของมาก 10 ล้อคู่ยาก พาลากแล่นไป เฉลยก็คือรถบรรทุกนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้ทบทวนความรู้ในเรื่องของคำที่ใช้รอ-หันจบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ คัดลายมือกลอนคำบรรลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ การบ้านนะคะ คัดลายมือกลอนคำบรรลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เรามาฝึกอ่านคำบรรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกลอนคำบรรอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปทำการบ้านนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ กลอนคำบรร บอะนอบัน บันดาล ลงบันได บันทึกให้ดูจงดี รื่นเริง บันเทิงมี เสียงบรรลือ สนั่นดัง บันโดย บรรโหยให้ บรรเหินไป จากรวงรัง บันทึง ถึงความหลัง บันเดินนั่ง นอนบันดล บันกวด เอารวดรัด บรรจวบจัด ตกแต่งตน คำบรรนั้นฉงน ระวังปนกับรอ-หัน อย่าลืมคัดลายมือด้วยลายมือตัวบรรจงนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์ในชั่วโมงซูมนะคะ สวัสดีค่ะ